ครับก็สวัสดีพี่น้อง สำบายดี สุผู้สุคนเนาะครับ ก็ ยังอยู่กับ ทีมงานเสี่ยเล็ก นะครับผมก็ยังติดตามอยู่ ครับ มาเบิ่งครับเพิ่นใหญ่หม่องเทมาทางในครับ ทางป่ายางพี่ละครับ ติดป่ายางเลยพี่น้อง มัน ครับ สำหรับหม่องเทกะเข้าไปข้างในจักหน่อยครับพี่น้อง ข้างในนะครับแต่ว่าติดสายไฟฟ้าสายเสาไฟฟ้านะครับต้องขุดออกซะก่อนนะครับ โอ้โฮมดีครับป่ายาง <laughs>
ครับเลยตะไคร้ครับเลย
กำลังแต่งทางครับ รถไถแต่งทางอยู่ครับพี่น้อง
ถมไว้ดินมันอยู่เนาะมันก็ไหลลงมา
ครับ
แล้วสิถมอีกเดี๋ยวจะขยายออกมาหน่อยนึง
สร้างมันเถาะไหลไปก็ไหลไปที่เฮาดอก
ครับ เอาไปเฮ็ดโรงเรือนโรงหยัง
ครับ
ลม มันมักน้ำมักน้ำ
บุกป่ายางเลยครับมื้อนี้
เดี๋ยวเลย
เอาเลย ว่า
เอ็ดมาเที่ยวนี้ก่อนบางเขาจะเฝ้ามาเด้อ เพราะว่ามันสิแจ้งทางไปมันจังสิไป
เดี๋ยวไปน้ำเดี๋ยวไปน้ำ ไปเด้อรถไถไปแต่งงานแต่งทาง ไป หาแมคโครกันเฮา มื้อนี้ช็อตเด็ดเป็นตะไน
ลม ทางลม
อ่ะกลับไปบ่อเฮาคือเก่าพี่น้อง ไปหาแมคโครเฮาเดี๋ยวแมคโครเฮาสิห้องให้
ดินงามเลยเว้ย
งามดินงามดินงาม
มันเป็นอหย่างน้อยเฮ็ดงานอยู่ในธกสบ่หรืออยู่ออมสิน
อยู่ธนาคารธนาคาร แม่น
หัวหน้าธนาคารบ่เออ
ก็ดี
เอาไว้ห่อนมื้อนี้ บวมเบิดเลย
อ่ะ โอ้ ทางก็เป็นวิบากแล้วพี่น้องนี่
ไล่ดินใส่หน่อย
เดี๋ยวให้รถไถมาแต่งให้จะเข้า อึ๊บ เอาดินอย่างคือไปเทอยู่คุณ มันรูปบ่
แม่นเขาเจ้า ว่ามันลุก
อ๋อ
เขาเจ้าใส่จักหารถมาจ้ะ
อ่ะมาหอดบอเฮาหรอครับ หาแมคโครเฮากันนะ เดี๋ยวเพิ่นจี ห้องให้เนาะครับสำหรับโซเฟอร์ มื้อนี้คือบ่เห็นแมคโครแน่นอนปฏิวัติอีกเนาะครับ ลงไปเบิ่งกันข้างล่างพี่น้อง
ไปกินน้ำก็ได้
โอ้ มาเบิ่งเจ้า DC 200ของเขาครับ มื้อนี้ดินงามครับพี่น้อง บ่มีหม่องติเลยครับดินมื้อนี้สวยขนาด ก็ติดตามกันได้ครับ กับสมบัติดั้มซิ่งนะครับพี่น้องผู้มัก รถแมคโครมักรถดำแต่งสิ่งแต่งสวย นะครับ ผมก็สิติดตาม มาให้พี่ให้น้องเบิ่งกันอีกคือเก่าล่ะครับ จัดเต็มกล้องเลยพี่น้อง โอ้ แจ๋ว โชเฟอร์มันไปกินน้ำอยู่ครับ แก้เหล็ก มื้อนี้แอร์เพิ่นตายบอกครับ แอร์น้ำยาแอร์เบิดว่าซั่นฮ้อนว่าซั่น บ่มีเวลาไปเฮ็ดเลย งานเพิ่นหลายเนาะครับช่วง ครับหม่องเทอยู่ในป่ายางครับหม่องเทก็ได้ ไป พารถไถมาแต่งทางครับ โอ้เอ็ดโซโล่ยังนั่นน่ะ <laughs> โอ้ย รถไถเพิ่น มาปรับทางจักหน่อยเนาะครับ เพราะว่ามันมีอาการโลมแล้วพี่น้อง
จังว่ามันเอียง โค้ง
มันวูบวาบนี่ หาเฟียงมาใส่เบิ่งครับ
รถแรงกำลังมายำ
เอาเบิ่งสายบูกันครับ ผ่าน อ่ะ เบิ่งครับ สิผ่านบ่นะครับ ปึ๊บโอ้โห อ่ะโอเคผ่านอยู่ครับ นี่ อ่ะ รูปๆจักหน่อยนะครับ น่าจะบ่มีปัญหานะครับรูปๆจักหน่อย เอา โอเคนะครับ น่าจะผ่าน ก็กลับมาอยู่กับเจ้า PC 200นะครับ เป็นลอกหน้าครับดินโอ้งามครับดิน มือนี้ ผู้ใดเอาดินมือนี้ครับ โชคดีเลยครับดินวิจะดินงามๆครับ พี่น้อง นี่ไปถมทียกเฮียนเฮา ติดตามก็ได้ทั้งช่องสมบัติดั้มซิ่งเนาะพี่น้อง สำหรับรถแมคโครหรือว่ารถดั้มเนาะครับ ผู้ใดสนใจอยากที่ได้ดิน ก็ติดต่อมาหาสมบัติดั้มซิ่งก็ได้พี่น้อง ครับ สำหรับทีมงานของเสี่ยเหล็กเนาะครับ จัดเต็มกล่องอยู่แล้วเนาะพี่น้อง โทรมาหาผมก็ได้ครับ 061 950 2970 เนาะครับ หรือว่าพี่น้อง สำหรับทีมแมคโคร สนใจสิให้สมบัติดั้มซิ่งไปถ่ายทำกะ ติดต่อมาหาผมก็ได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าผมกะบ่ทันฮู้จักว่าแมคโครแถวบ้านเฮานี่มีอยู่จักทีมเนาะ ทีมใดแน่ ครับ ก็ฝากช่องสมบัติดั้มซิ่งนำเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้อง รู้สึกว่ามันสิยาวเนาะครับ เดี๋ยวพี่น้องก็สิเบื่อกัน ก็ให้พี่ให้น้อง โชคดี มี เงินมีทองกันสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ